ดูกรอบเลยนะเพื่อนจ๋า เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินตำกุ้งสดหมูกรอบนะครับผมรู้สึกห่างหายไปนานมากเลยนะเพื่อนนะกับหมูกรอบแล้วก็ส้มตำนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมพิเศษเพราะว่าส้มตำวันนี้เรามีทั้งกุ้งลายเสือยักษ์นะครับผมแล้วก็มีกุ้งขาวกุ้งสดด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นแบบตำกุ้งสด2พี่น้องนะครับผมใส่ทั้งกุ้ง2ขนาดเลยแล้วก็หมูกรอบนะเพื่อนนะโอ้ยฉ่ำๆนะครับผมคัดสรรมาอย่างดีนะครับผมแล้วก็มีผักนะครับผมผักกาดหอมแรดิชนะครับผมแล้วก็มีน้ำซุปอันนี้เป็นต้มข่าไก่นะครับผมใส่กะทิหอมๆนะเพื่อนนะสดน้ำซุปต้มข่าไก่ไปด้วยต้องฟินแน่เลยเพื่อนจ๋าน้ำแก้วใหญ่นะทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยนะครับตื่นเต้นมากอยากกิน <laughs> ดูกรอบเลยนะเพื่อนจ๋า หมูกรอบครับ เป็นหนึ่งในเมนูที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับผมส้มตำหมูกรอบนะพูดเลย <laughs> นี่หมูกรอบ แล้วก็ส้มตำเผ็ดๆนะ อร่อยจัง ครับเราซดน้ำซุปตามนะครับผมต้มข่าไก่ร้อนๆครับ เป็นกุ้งสดนะครับผมกุ้งขาวก็มีนะ ความสุข ส้มตำวันนี้แบบเผ็ดเผ็ดนะเพื่อนนะรสจัดถึงใจมากๆเลยนะครับผม วันนี้เป็นวันที่แบบดมกินเยอะมากเลยเพื่อนนะอย่างมื้อนี้ที่ดมกินนี่คือมื้อที่5ของวันนะครับปกติดมจะกินแบบวันละ3มื้อปกตินะครับผมแต่ว่าวันนี้จัดหนักนะครับผมวันนี้เป็นวันที่แบบกินเพลินนะเพื่อนนะมีความแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวนิดนึงนะครับผมว่าอาหารวันนี้ทั้งวันกินตั้งแต่เช้าเช้าสายบ่ายเย็นนะครับผมมื้อนี้มื้อที่5เป็นมื้อแบบหลังเย็นนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่านับหรือเปล่า อร่อยนะครับ หอมมาก ด้วยความที่วันนี้แบบเรากินแบบ5มื้อนะเพื่อนนะมื้อนี้มื้อที่5ของโดมนะครับผมตอนนี้โดมรู้สึกแบบมีความแบบแน่นท้องนะครับผมมีความแบบท้องอืดมีความรู้สึกว่ามีลมมีแก๊สในกระเพาะเยอะนะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีความกินทั้งวันเนาะเดี๋ยวโดมทำการกินน้ำผงฟูนะครับผมเพื่อช่วยแบบบรรเทาอาการแบบลดกรดในกระเพาะลดแก๊สในกระเพาะลดลมลดอาการแบบแน่นท้องนิดนึงนะเดี๋ยวโดมขอทำการกินน้ำผงฟูนะครับผมเป็นหนึ่งในเคล็ดลับของโดมเลยนะครับผมที่ปกติเวลาแบบสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องหรือมีลมมีแก๊สมีกรดในกระเพาะเยอะนะครับผมทำการกินน้ำผงฟูครับสามารถช่วยแบบบรรเทาอาการร่างกายของเราได้ไม่ว่าเพื่อนจะกินเยอะแค่ไหนกินเผ็ดแค่ไหนนะครับผมตัวน้ำผงฟูนะครับผมช่วยแก้อาการนะครับผมทำให้แบบสบายกินได้สบายเลยนะครับนี่เลยครับขั้นตอนง่ายๆนะครับผมเราเตรียมน้ำเปล่านะครับผมเราเทผงฟูนะครับผมละลายในน้ำเลยครับ วันนี้ผงฟูโดมใช้รสส้มนะครับผม นี่นะครับผมผงฟูละลายในน้ำนะครับที่โดมจะทำการกินนะครับผมตัวนี้นะครับผมเขาช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้อ เขาจะช่วยแบบเวลาเรามีแก๊สในกระเพาะเยอะหรือว่าเวลากินแบบท้องแน่นท้องอืดท้องเฟ้อนะครับผมกินตัวน้ำผงฟูช่วยได้เลยนะครับสามารถกินได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้อ เป็นเมนูที่เราเห็นแล้วน้ำลายไหลจริงๆนะครับผม ฟิน อร่อยมาก เติมเส้นนิดนึงนะครับ จัดหนักมากเลยแม่วันนี้ กรอบกับส้มตำครับ กุ้งของเราวันนี้ก็ตัวใหญ่ <laughs> มันจะกุ้งคือแบบบลักปัก ใหญ่มาก โอ้ยเผ็ดน้ำเพื่อนนะหมูกรอบจุ่ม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  น้ำส้มตำนะครับ อร่อย เหลือน้องเศษน้องหมูกรอบนิดนึง นี่เพื่อนจ๋าตักมาคำใหญ่ๆนะแล้วก็โปะกุ้งสดลงไป นี่นะครับคำสุดท้ายแล้วนะครับ สุดๆเลยอร่อยมาก โอ้ยเผ็ด <laughs> อุ้ย แซ่บจริงๆเลยนะ ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดทั้งแบบครบนะ ประมาณนี้เนาะ มีความสุขมากๆเลย ขอบคุณครับ อร่อย <laughs> เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับวันนี้เป็นหนึ่งวันที่แบบกินทั้งวันนะครับผมเพราะมีความสุขกับการกินมากนะครับผมถึงจะมีอาการแบบแก๊สในกระเพาะมีลมเยอะแน่นท้องนิดหน่อยนะครับผมจะบอกว่ายังไงเพื่อนคนไหนมีปัญหาเรื่องกับท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องหรือว่ามีลมมีแก๊สมีกรดในกระเพาะเยอะนะครับผมสามารถหาตัวผงฟูนะครับผมมาละลายในน้ำดื่มได้เลยนะครับอย่างวันนี้ดมก็เอาผงฟูนะครับผมรสส้มละลายในน้ำดื่มนะครับผมแล้วก็ดื่มเลยนะครับผมเขาก็ช่วยบรรเทาอาการแบบไล่ลมนะครับผมไล่แก๊สในกระเพาะนะครับผมแก้ปัญหาแบบท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องได้อย่างดีเลยนะครับบอกได้เลยนะครับไม่ว่าจะกินเยอะแค่ไหนกินจุแค่ไหนนะครับผมแค่กินผงฟูละลายในน้ำดื่มที่อย่างโดมกินไปวันนี้นะครับผมตัวผงฟูตัวนี้นะครับผมเขาช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้อได้เป็นอย่างดีเลยนะครับยังไงวันนี้โดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับอยากกินอีกอ่ะเพื่อนอร่อยมากส้มตำหมูกรอบอ่ะบ๊ายบายครับ